สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับแป้งในเกม Horror Plant นะคะ ภาคสองนั่นเองค่ะ ภาคแรกเนี่ยแป้งได้เล่นไปแล้วนะคะ ยังไงก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็กลับไปดูได้นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูเจ้าต้นไม้โหดร้ายตัวนี้ค่ะ ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ภาคที่แล้วเนี่ยโหดมากๆเลยนะคะ ไป เข้าไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับ โอ้โห เหมือนเมล็ดปลาแซลมอนยังไงไม่รู้เหมือนไข่ปลาเลยเนาะ กลิ่นเร้ายวน งั้นขอกินชิ้นหนึ่งนะงำ เออ โอ้ ฉันคือนกเขาคู่ โอ้เจะนกเขาจุกรุกจุกรู โอ้โห ขี้ลงมานะคะ ดิ่งความเร็วสูง เอาเลยค่ะ ดูเหมือนว่าเจ้าไข่นี้เนี่ยจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ เดี๋ยวนะ ลองกดดูก่อน อ่า ปลูกซะแล้วเนี่ย ยุงนะยุง มา โอ้พุงนั้นช่างน่ากินเหลือเกิน ขอฉันกินพุงเธอหน่อยนะเจี๊ยบ โอ้โห ดูดไปเรื่อยๆเลยนะ ไอคนนี้ก็ไม่แบบ ไม่รู้เรื่องนะ ยุงตัวเท่าบักควายนะเนี่ย ยังไงดี เฮ้ย แกคือใคร ฉันคือยุงจ้า โอ้ย แกมาได้ยังไงเนี่ย เอาละเอ้ย ฉันยังดูดไม่เสร็จเลย อ่ะเวือบ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เลือดก็ไหลนองเลยนะ เอาละเอ้ย ต้นไม้ได้กำเนิดขึ้นแล้วเมื่อมีเลือดยุงนะคะ ทำยังไงดี หมวกเหรอ อ๋อ เราต้องกินเลือดก่อนนะคะ อ้าว เอาเหล็กออกมา โอ้โห อย่าบอกนะว่าจะแทงไอ้อ้วนนั่นน่ะ อืม เอาออกมาก่อน อืม ฉันไม่ได้มีน้ำยาแค่นั้น โอเคค่ะ ฮึบจะโอ้โห อืม เออ อร่อยจัง เออ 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 โอ้โห ไหลย้อยเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะเอาหมวกนี้เหรอ ได้เลย เอ้า ใส่หมวกทำไมอ่ะ ตอนนี้เข้าบ้านได้แล้วนะคะ มา สวัสดีครับ ผมคือบุรุษไปรษณีย์ นั่นใครน่ะฮะนั่นใคร อืม อ้าว ดันตาไม่ค่อยดีด้วย จอนนี่งั้นเหรอ อ่ะ จะเข้าก็เข้ามา อืม ดูเหมือนว่าเขาจะคิดว่าเราเป็นจอนนี่นะคะ เอ๊ะ ทำอะไรได้บ้างนะ อ๋อ เราจะต้องเอาแก้วนี้นะคะมาหยดใส่อันนี้นี่เอง แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า เราต้อง ขยับอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาแบบวางแก้ว น่าได้แล้ว ฮึบ ใส่ลงไปอีก ใส่ลงไปอีกได้ไหม อืม
โอ้โหยทำไมมันขมอย่างนี้เนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย จอนนี่แกอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ฉันขอไปแบบว่า
อ้วกก่อน โอ้โห ได้กุญแจมาแล้วนะคะ งับ ไขเลย
เออ สบายละจอร์จ
เปิดประตูเข้าไปนะคะ สู่ชั้นใต้ดินค่ะตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะคะ เอ๊ะ ฉันได้ดิน ไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เนี่ยเราเจอกับเหล็กนะคะ แล้วก็มีทิชชู่หนึ่งม้วน อืม อ๋อ เอาเหล็กมาสะเดาะกรตรงนี้ได้ด้วยนะเนี่ย
อืม ไหนฉันดูซิมีอะไร นี่มันขวานนี่นะ
ขวานงั้นเหรอ
เอ้ย
ดึงมานะคะ ตรงนี้เราจะมีท่อน้ำนะคะ เอ๊ะ ดูเหมือนจะงัดได้ไหม อุ้ย
โอ้ย มันหักนี่นะ
ถ้ามันหักอย่างนี้แล้วก็เราใช้ เจ้าเหล็กนี้นะคะ เอามาพันกับอันนี้ได้ไหมเนี่ย ไหนลองดูก่อนว่าพันได้ไหม ตอนนี้เนี่ยเราก็ให้เจ้าต้นไม้นะคะทำการพัน อืม พันหลายๆรอบเลย อย่างนั้นแหละ อ่า ดีมากเลย ตอนนี้เราก็เอาเจ้านี่เนี่ยไปคล้องกับ อะไรสักอย่างนะ เอ๊ะ ตรงไหนได้บ้าง อ๋อ ดึงเลย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเคค่ะ ตอนนี้ เอ๊ะ เราต้องหาที่มัดอะไรสักอย่างนะ นี่ เอามัดตรงนี้เลย อือหือ ได้แล้วนะคะ ลงไปข้างล่างได้แล้ว อุ้ย ลงไม่ได้งั้นหรอ งั้นขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า อืม ดูเหมือนว่าเราจะต้องขาดอุปกรณ์อะไรอย่างหนึ่งนะคะ เออ ที่โรงพยาบาลใช่ไหมเออฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ อุ๊ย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 กรรไกร โอ้โหย โอ้ยอย่างโหด
อืม ดูเหมือนว่าแกจะจมมุมแล้วสินะ งั้นฉันขอกินเลยละกัน งาม อิตาดากิมาส
โอเคค่ะ โอ้โห กิน อือหือ ตัวด้วย อื้อหือ เจ้า Horror Plant เนี่ยก็เวลากินคนนะคะ ก็จะเอาเจ้าคนเนี่ยแหละ เอาไปไว้ในนั้น อุ๊ย เดี๋ยวก่อน มีตุ่มอะไรออกมาด้วยอ่ะ
กำเนิด Horror Plant Junior พ่อครับผมกินได้ไหม
กินได้ลูก ลองกินดูสิ
เนื้อมนุษย์เนี่ยมันอร่อยนะ เอออย่างนี้เหรอครับพ่อ อืม อร่อยจัง
โอ้ย ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยกินกันใหญ่เลยนะคะ
พ่อครับ ผมกินมืออีกมือดึงได้ไหม ตามสบายลูก โอ้ อร่อยจังเลยครับพ่อ
อุ๊ย อุ๊ย ดูเหมือนจะมีใครมานะเนี่ย ทำไงดี
พ่อซ่อนตัวเร็ว
ซ่อนตรงไหนดีอะอ่า ซ่อนตรงประตูนี้ได้นะคะ โอเค หุย
ด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์ ผมกลับมาแล้วฮะ ด็อกเตอร์
หุย เออ ดูเหมือนว่าจะไม่มีคนอยู่นะ อ้าว ไหนโทรไปเรียกพยาบาลนี่นะ อุ๊ย ทำไมดูเหมือนว่าตรงนี้มีเลือดอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่เลือดหรือเปล่านะ อุ๊ย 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 อุ๊ย
นั่นเสียงอะไรน่ะ
อุ๊ย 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 ดูเหมือนว่าเราจะให้ลูกเราเนี่ยออกมาได้นะคะ นี่แน่ โอ้โห ลูกเอาตลับเมตรปลา
อืม นั่นใครน่ะ นี่ ไหนฉันดูก่อนดิ นี่ไง
งาม โอ้โห เจาะเข้าไปในหน้าเลยนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาพ่อออกมานะคะ นี่มีดหมอ เจือนเลย โอ้โห แทงเข้าไปที่สมองเลย
อ่า พ่อครับ เออ อันนี้เนี่ยเรากินได้ไหมครับพ่อ
แบ่งกันนะลูกแบ่งกัน อื้อหือ
ผมด้วยครับ
งำงำ โอ้โห เจ้าต้นไม้พวกนี้นี่มันช่างโหดร้ายจริงๆเลยนะคะ โหย นี่ขนาดเราเพิ่งเริ่มเกมนะเนี่ย ตายไปสามคนแล้ว อืม ตอนนี้เจ้าลูกน้อยนะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ
เออ
เอ๊ะ อ๋อ รูนี้เนี่ยมันเล็กใช่ไหม ก็น่าจะไอ้นี่ได้นะคะ เจ้าตัวเล็กเนี่ยน่าจะลงไปในรูได้นะ
อืม ข้างบนเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของพ่อส่วนผมเนี่ยจะลงไปที่ใต้ดิน
อ๋อ โอ้โหใต้ดินในท่อนี่มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย โอ้มันถึงต้องเอาทิชชู่ลงไปแน่ๆเลย
อืมใต้นี้ดูสิว่ามีแต่เห็ดเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย ล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่หมดน่าเบื่อจริงๆ
โอ้ทำยังไงดีคะเนี่ย อ๋อไปอุดท่อแบบนี้นะคะ หุยทิชชู่เริ่มขยายขึ้นแล้ว อืมแล้วก็น้ำก็เริ่มซึมขึ้นไปแล้วด้วย
โอ้ยต้องล้างให้สะอาดไม่งั้นด็อกเตอร์เนี่ยต้องโกรธแน่ๆเลยนะเนี่ย
อุ๊ย
อืมฉันรู้สึกว่ามันเปียกๆเดี๋ยวก่อนนะเหมือนมีอะไรมาอุดท่อสักอย่างหนึ่ง เอิมเฮ้ย เดี๋ยวฉันปิดน้ำก่อน
อืม เอาละค่ะตอนนี้ไอ้เจ้าหัวล้านเนี่ยดันไปเอาชะแลงมางัดแล้วนะ สงสัยเนี่ยเราจะต้องโจมตีเขาแล้วค่ะ ไม่รู้จะโจมตียังไงดีนะเนี่ยจากใต้น้ำแบบเนี้ย เดี๋ยวต้องลองใช้เมาส์คลิกดูก่อนนะคะ โอเคเอ้ย
ดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะมีทิชชู่นะ
อืมนี่เราต้องหาโอกาส ฮึบ อุ้ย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 ฉันไปเกี่ยวโดนอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเลือดนอง
อืมอร่อยจังเลยเฮ้ฉันโตขึ้นแล้วนะเนี่ย
อืม ไปกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงห้องอะไรเนี่ย หุย
นี่มันห้องอะไรกันนะ เงียบ ไหนดูสิ ลองเปิดวาล์วน้ำดูสิ
อ๋อเอาวาล์วนี้มาติดตรงนี้ให้ได้นะคะ โอเค
อันนี้มันคือเครื่องผลิตอะไรสักอย่างหนึ่ง มีหลอดไฟด้วย
เราต้องเอาหลอดไฟไปติดที่ไหนเนี่ย อ๋อบนนี้บนนี้บนนี้ อือฮึ แล้วคราวนี้ก็หาขวดใช่ไหม อ๋อกดที่กองขวดนี้นะคะแล้วก็เอาไปวางประจำที่เลยรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นที่ผลิตเกสรอะไรสักอย่างนะคะเหมือนเป็นเกสรดอกไม้หรือเปล่าหรือว่าเป็นผลิตก๊าซพิษอะไรสักอย่าง หรือว่าเป็นไวน์ก็ไม่รู้นะโอ้ยตอนนี้เราก็เดาๆมั่วๆกันไปก่อนนะคะ เอ๊ ต่อไปอ่า โอ้โหปิดฝานะคะปิดฝาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการหมุนเจ้าตัวนี้โอ้โหให้เห็ดพิษเนี่ยมันลงมาใส่ในขวดใช่ไหม อืม เอ๊ะระหว่างนี้เราทำอะไรได้บ้างนะอุ๊ยอุ๊ยดูเหมือนจะเสร็จแล้วด้วย หนึ่งสองสามโอเค
อืมเราแอบเข้าไปในนี้ดีกว่านะ
อืม หุย
เฮ้ย น้ำมันมะพร้าวมาส่งแล้วครับ คุณ
เอ๊ เจ้าผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือใครเนาะ อืม โอ้เปิดเครื่องนะคะ
เฮ้ย ไง นี่แก มันยังไม่ถึงเวลางานไม่ใช่เหรอ ทำไม ถึงมาปลุกฉันตอนนี้ดูเวลาสิ ฮะ เออผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำ
อ๋อ โอ้โหตอนนี้ตีใหญ่เลยนะคะตีหอยทากใหญ่เลย เฮ้ เราจะต้อง เดี๋ยวเราลองหาก่อนอุ๊ยเราไปเจอแล้วค่ะเจอกับรูอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อุ๊ย นี่นี่มันขวานนี่นะ แล้วก็มี อุ๊ยอุปกรณ์ มีระเบิดด้วยนะคะ โอ้โหไดโนไมต์นะเนี่ย แล้วก็มีเชือกด้วยนะคะ อ่า มีเชือก มี อะไรอีกนะ มีอะไรที่สามารถจัดการอีเจนั่นได้อีก อุ๊ยโอ้โหนี่เจอแล้วเครื่องมืออือหือ โอเคเลย ตอนนี้เราได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ เฮ้ พันในเจนี่เลย พันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะกระดุกกระดิก
อืม แกทำร้ายเพื่อนหอยทากของฉัน ฉันจะจัดการแกให้อยู่หมัดเลยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
อือหือ พอพันเสร็จแล้วนะคะ นี่เอาไดโนไมต์นะคะ มา
นี่ยัดปากแกเลยนะ แล้วก็นี่จ้ะ ฉันจะไปกดไกลๆแล้วกันนะ เฮ้เฮ้ แกจะทำอะไรของแกน่ะปล่อยฉันออกไปนะ ไม่มีทางซะหรอก
โอ้ย โหดมากเลยนะคะตอนนี้เนี่ยไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันก็ลงมาเกี่ยวนะคะ อือหือนี่
ถึงเวลาลาตายแล้วนะเจ้าแม่มด
โอ้โหย โอ้โหย
เจ้าเป็นอิสระแล้วนะหอยทาก
โอ้โหดีใจเลยนะคะเนี่ยตอนนี้หอยทากนี่ดีใจ happy มากอือหือ เราก็ ขึ้นไปนะคะ เราก็เป็นอิสระแล้วล่ะ ถูกลากขึ้นไปแบบนี้ โอ้โห แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะโห จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดูแล้วมันก็สนุกดีนะคะ เป็นเกมแบบดูโหดๆนิดนิดนึงนะ แต่ว่า เอ่อเราจะเห็นด้วยหลายภาคเนี่ย ไม่ว่าไอ้ Horror Plant เนี่ยจะไปทำอะไรเนี่ย เขาจะทำเฉพาะมนุษย์เท่านั้นนะ แล้วก็จะช่วยสัตว์ด้วย ยังไงเนี่ยก็เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ติ๊งนอง